มาแล้ว
ได้แล้วปะ
มาแล้ว
เออ
มาเด้อมา <laughs> จะขึ้นมาเอาจอกไงเออบัวไงเธอน้อย
นี่มอ
โอ้
มัน
เป็นถูก
คนอื่นเฮ็ดจักยังไงวะ มันก็เก็บ
อยู่เป็น
ก็มีอะไรอะ
อย่างยากอะไร
จะใส่ยังเนี่ยข่อยมากคือรสชาติแบบนี้แหละ
มาเด้อพี่น้องไพ่นี่เสือน้องรัดบ่
มันกินได้อยู่บ่
ชิมเบิ้ง
จะบังลูกเจ้า
ไปดีเด้อพี่น้องว่ากินขี้ดาวขี้มือระดับ
อันนี้
แม่นสบอกน้อยๆได้เหตุค่ะ
ขอยก็บายอยู่สัตว์ผู้ผี
ชิมเบิ้งคอมเมนต์นำ
ไปกินเหรอ
แบบนั้นเลยครับ
เฮ็ดขายได้อยู่บ่เนี่ย ฮัลโหลสบายดีสบายดีกันสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสุขคนสุขคนเนาะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องรักสายกินโคน มื้อนี้เฮามีแนวสิเว้าเฮามีแนวสิว่าพี่น้องเอ้ยผู้ขา มีแนวสิอวดสิอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันเด้อทุกคน ได้หรือเปล่าเอ้ยได้อะ กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการเด้อเพิ่นสิว่าเฮาใส่เสื้อตัวเก่าบ่แม่นเด้อทุกคนเสื้อเฮาแบบมีแต่สีดำนะ <laughs> มันก็เลยแบบจะคือเสือตัวเก่าพี่น้อง เนี่ย คนไกล <laughs> มื้อนี้พี่น้องเฮาได้ของดิบของดีมากก็คือ ขี้เหล้าพี่น้องซับง่ายเลย ให้อัน เล็กๆไปเอาเนาะเฮาก็สิมาตองก่อนเด้อเจอหมอ ต้องเจอกับซ่าหรือต้องใส่หมอ อะ ใส่กระซ่าไปซะ ตอนนี้นุ่มๆก็เฮ็ดเปียกอยู่ข้างนอกเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ด กับแก้มพี่น้อง เอาเดี๋ยวเนาะก่อน เอานี่แหละลอง เห็นเฮาอยู่บ่ทุกคน เฮ้ย อาจจะมาตอกมันก่อนเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีแบบ เข่าร้ายนะ อ๋อ ก็จะเอาผลค่ะก็ ยอเอาตองก่อน มาไปใส่ เด็กมาจะไปเก็บไปเด้อ เก็บผักแล้ว
ฝากยังไง
เอามาใส่กี่เอาเลยจะได้ที่สอนกันที่ เด้ตักเลย
ที่ใส่โอ้สวัสดี
ที่ใส่ คนไปเอากี่เหลาพี่น้อง ลายอยู่บ่
ลายอยู่
จับสิกินเลยได้ เอาหัวดำนี่มาดิเนาะ จะมาได้ใช้เมื่อกี้
เอาไป
บ่เห็นนี่นะ ไม่เห็นบ่แม่นจะมาได้ซื้อขนม
แค่แถมมันอันนั้นนะครับ
5,000พวก หวานของมีแต่3,000 เอาไปตีมด้วยจะเลย เอาอันนี้ไปตีม เอาไปใส่พักเลย ทิมใส่อันต้นมะคุ่งก็ได้ มันจะเป็นปุ๋ย
แล้วก็คนก้อนเหรอ
มันก็สิย่อยเด้ย่อยสิเหือนบ่จ้ะเออเอาไปจ้ะ ขั้นตอนของเราเราก็สิมาปรุงไว้ก่อนทุกคน ใส่น้ำตาล เราก็สิใส่น้ำตาลแล้วก็ปลาแดกเนาะแล้วก็เกลือหน่อยนึงแล้วก็เป็นนัวซ้ำนั่นแล้วก็บักพริกข้าวคั่วดำเนาะ โอ้ยลืมซิมเบิ่งก่อนสับว่ามันหวานหรือมันส้มส่ำใดหั้นนะ อันนี้เป็นของโปรดเราเลยทุกคน แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่เยอะใส่เยอะ ใส่2 ช้อนครึ่งพี่น้องเดี๋ยวเราสิหาข้าวคั่วข้าวเบื่อข้าวเบื่อข้าวคั่วอยู่ จุ๊บอันนี้ไม่ใส่ ไม่ใส่เนาะบัดนี้ หาข้าวเบื่อกันเด้อทุกคนโอ้ยมีแต่ข้าวคั่วขาวอ่ะ อุ้ยกอก แต่ข้าวคั่วขาวอ่ะ บ่มีข้าวเบื่อข้าวคั่วอันนี้ ข้าวคั่วดำจ้ะ บ่มีพี่น้อง เสียบอยู่บ่นี่ อันดับแรก อันดับต่อไปเราก็ใส่ปลาร้าปลาแหลกเฮา ไปซื้อเลย
มาใช้ซอยห้าหนึ่งที่ ซื้อกินหรอกแป๊บซีน่ะ มีสอง
ว่ามาที่ไสเนาะยังอุโดดนะ
มาใช้ซอยห้อยเด้อมือหนาเด้อ เดี๋ยวสิซื้อมาต้ม
สิเอ้ยถ่ายคลิปอยู่ได้ดิสุก
ต้มปลาต้มปู
เออ ใส่ ปลาแหลก3บวง <laughs> เด็กหน่อยไปใช้หน้าซอยหมูกระดำ
กูโง่แล้วหน้ากูสิแล้วไว้กูซื้อกระท่อมมาต้มให้เขากิน ใจเขามาใช้ซอย
<laughs> สร้าง
เดี๋ยว
ได้แล้วบ่ ข้าวคั่วดำบ่มีเฮาก็สิใส่เอาเป็นข้าวคั่วขาวเนาะทุกคนที่จริงแล้วมันต้องใส่ข้าวคั่วดำได้ข้าวคั่วมีไหมอันน่ะ ซุ ซุ อันนั้นมีบ่ ข้าวคั่วดำนะ
จับได้เลยตุลา
มันลงอะไร
ได้ป่ะ
บ่มีบ่
เชื่อจอย
คือดังไฟนะ โอ๊ยสกพริกตำดัง ตำดัง บรรยากาศพี่น้องเอ้ยลมว่อยๆว่อยๆว่อยๆเป็นตานอนม่วนอีหลีกะดอก เอ้ามาฮอดขั้นตอนของเราแล้วเราก็มาเด็ดหมากพริกดิบเนาะเพื่อสิไปซอยปนกันกับ เนื้อผักของเราเนาะเราก็เอาบ่หลายดอกจัก5-6หมากแหละพอแบบคนดวงดีก็ได้หั้นนะ ใจบ่หลายเนาะย้านเขาเผ็ดหั้นนะ แต่ก็ได้บักหุ่งเนาะพี่น้อง งามงามออนซอน ออนซอนบ่าวบ้านโอ้บ่าววันบ้านบ่าวสุก ไป ต้นมะกอกมะเขือผักกาดตอกกาดจองปูปลาหน้าน้ำบ่อึด เนาะพู บ่าวสุกก็ตัดหญ้าพวกว่าน้อยก็ไถนาเนาะเราก็ได้ซั้น เดี๋ยวเราสิเฮ็ดแนวกินเล่นสู่เพิ่นกินก่อนเนาะ คักๆบ้านบ่าวสุกพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวเราสิมาเก็บผักก่อนเนาะ โอ้ เก็บผักเก็บผัก อันนี้ก็ผักชีพี่น้อง อันนี้ขาดบ่ได้แม่นผักชีเนาะ เราสิดกเอาให้มันบางเนาะเพื่อให้มันเกิดใหญ่ๆขึ้นหั้นนะ ดกเอาเป็นจุ่มเป็นจุ่มจั่งซี้เด้อ คืออันนี้มันถี่กันโพดนี่เนาะพี่น้อง มันก็สิบ่ใหญ่ อึ๊บ มันก็สิเดืองไปตายไปเลยนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บผักก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไป พบพ้อกันตอนปรุงเอาซะ นี่ อะไรผักมาแล้วทุกคน เราจะมาทำการล้างผักนะจ๊ะ เอาเบิดหากเบิดอันนี้เลยเนาะ ตัวผักมันยังหน่อยเด้ สิได้บ่มีหมักเหนียวทุกคนหมักเรือแล้วก็หัวบัวเนาะ คันบ่ซั้นแซ่บโพด ต่างคนก็ต่างเฮ็ดเวียกเนาะทุกคน หน้าที่ไผหน้าที่ลาวแบ่งกันเฮ็ดเวียกซะ เราสิมาปอกเปลือกกันก่อน บางคนเขาก็เจ้าก็มาใส่อิหยังก็ หมักงิ้วหมักงิ้วมันก็สิเป็นแบบเมือกแหน่นะหนึบๆอ่ะ
เป็นยัง
เฮ็ดขี้เหล้า
โอ้
จะมาจะใส่กันบัด
มาจะกินสมน้ำเด็กหน่อยสุดดิ
โอ้
อยู่ไก่วะดิ
บ่สิดกคนไกลไปใส่ได้ได
ไปไปสิลูก
บาซู
เออ โอ้ สภาพเรียกสนามไม่ลง
สิเบิดโกกเดี๋ยวนะ อันนี้บ่หักว่ะ นี่ตัวพี่มันต้องตัวนี้ มีตัวมันหักพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเลย อ่ะปลากิน บ่ขาววะ คือตัวนี้บ่ขาววะ โอ้ยตกน้ำ โอ้พี่น้องโอ้ แบบอะไร บ่หมดบ่หมกอันนี้ เขาหมกเมียดมือ มันถนัดกว่านะแต่ก็ระวังมือแน่นะ ลมแห้งๆทุกคนแต่ละมือแต่ละเดย์ ผู้ใดขี่รถจักรนี่ยากนะถ้าสิขี่รถนี่ต้องไปแต่ยามเช้าเนาะออกเรือนออกซ่าน ว่าสุกเป็นหายไปจัง เอามาหุงสุกลงมาเบิ่ง ยี่สิหายได้บ่ สิหายได้เพิ่นมาเพิ่นมาทุกคน มาแล้วมาแล้ว
โลเหรอ เอา ก่อนเรา เอาอ่ะ ตั้งคนไหน อะไรเราไป เออ ยัง รักยัง จะไปโมมี่
ไม่ได้ไม่ได้
จะเฝ้าศูนย์มันที่มันนั่นน่ะ
เรื่องอะไร
เออหนักมากดตัวนี้
ดูมันสิบก
เห็นใจว่า เราไปจับไก่ไปไก่ไม่ไหนนะ สิบอกเอง เออไปหาในสลัดอาจจะไปลบไปหน่อยอื่นไป ไม่เคยคิดกี่หรอวะ
ป้า เราจะตัดถึงเราจะเสียใจกับเพื่อน
อายุเดี๋ยวก็ไปเลย
เอาก็ตายวันนี้ไป
มาพักอันนี้กรอบกรอบพี่น้องเอ้ย เอาได้พี่น้องเอ้ย อ่ะก็สิบ่แต่งสวยแต่งงามเพราะปานใดเนาะสวยก็ใส่ได้นะ ใส่ลงไปเล เลย ใส่ลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวจึงมาเบิ่งกันนะว่าเฮาใส่ครบแต่มันสิแซ่บบ่แต่เฮาสิห่อลงไปพุ่นเนาะ ตอนแล้วพี่น้อง <gasps> ดมดมดมมาแล้วมาแล้ว
แล้วเราว่าหัน
มาแล้ว
เออ
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวจะเงียบลงไป
ใส่ใส่
โอ้ยวางสิลมเลย วางสิลมเลยวางสิลมแล้ว ตั้งโต๊ะก่อน อึบโอ้ยดมแล้ว ดมแล้วดมแล้วพี่น้องเอาไปล้างก่อน วางฮัลโหล เอาวางให้ไปล้างก่อน
เขากินแล้วเหรอ
ฮะ เดี๋ยวแล้วไปล้างให้เลย
บ่นานหลายเห็นหยัง
มันจมนี่
เออจมก็ สดโลด
อี
ไปบ่
ที่เหล่าลอกคือผสมวะ
เห็นบ่
จะคือภาษามะขาม
หวานจ๋าๆเลย ก็หากระใส่น้ำตาล
เราบ่แซ่บ
เหลาเราจางเนาะ มันผสม <laughs> จะขึ้นมาเอาจอกไงเออบวงไงเธอหน่อย
ยินว่านอน้
โอ
มันมักนอนละเมอยังมันคืน
เออ ว่า
กลางคืนมามันเลยลุกขึ้นมาแล้ว
<laughs>
ก็นอนคืนจักมันเป็นยังไง
สบาย
จะเห็นมาแต่ละ
แม่
ดีเด้อพี่น้อง
มื้อน้องน้อย
เมื่อ
สังเกตเบิ่ง
นอนละเมอ
คืนนี่ก็ เด้อเมื่อบ่
โอ้ยคู่มือ
อันนี้เนี่ย
พี่อ้ายอยู่นำฮะ ลุกขึ้นมา <laughs> ลุกเข้าแล้วก็นอนคืน
คิดว่าคนตื่นปะ
จักเฮาจะตื่นเลยบางมื้อเฮาจะตื่นเลย ลุกขึ้นมายิ้มยิ้มหวานขนาดแล้วก็นอน
สงสัยฟันเน้นผู้สาวนี่แม่นแท้ๆแม่นบ่
คู่มือนั่นนั่นเป็นอันนั้น
เรียบร้อยแสง
มันเป็นหยัง
ฟันเน้นผู้สาวแท้ๆเออ
แต่บ่ได้ฮู้เมื่อบ่ฮู้เมื่ออยู่บ่ เพราะว่าอยู่มันเป็นอันนี้เพราะว่าเอ๊ะคือได้เธอนั่นนะมานอนน้ำมัน
แต่ก็แม่นแต่ว่าเฮ็ดคลิปลงถึงแม่นแบบนั้นบ่จักเออบ่ทันเออ
บางอันดิ
รถนะ
ตัวมันเนอะ
เดี๋ยวบัดเลยเหรอ
สบายดีเด้อพี่น้อง
แซ่บดีเว้ย
แซ่บบ่เขาว่าบ่แซ่บมันผสม
มันบ่อยากสมปานใด
เอา
พวกเพิ่นพากันมาแต่ไทยน่ะเนาะ
อยากปาโทรศัพท์อยู่ใส่บ่เห็น
เฟซอันจะมีอยู่บ่
มือ
ได้โทรศัพท์ก่อน
อัน ก็หันละ
โทรศัพท์คอย
โทรศัพท์จะบ่พูดแล้วต้องขอบ่
อ้าวจับไปคนจับไป
เอาไปไหวคือ
ให้ไปใส่เบิด ทีมงานนี่คือบ่เห็น
ลูกกระบักลัดอยู่นั่น
ไป ไปสู้ประเทศนั้นเด้โลกคน
ไก่
เฮ็ดไก่
ไกลอ่ะ
โอ้คนไก่
อืม เอาจับเฮ้ย
เอาไปฮะมาเด้อพี่น้องมา
ก็สินั่งขาย
แซ่บดีว่ะ
จับมาก่อน แซ่บป่ะ
เนาะ
แซ่บอยู่ แต่ว่ามันให้มันสมกว่านี้จังหน่อยเพื่อ
มันผสมเนาะ
ไปชมขี้เหล้านะ
เพิ่นสิบีบมังนาวใส่มันกะบ่แม่นติ มันบ่แม่นสม
คนอื่นเฮ็ดจักจังไดวะ
เป็นจังได
มันก็เก็บ
อยู่เป็นเห็นบ่
ก็มีอะไรอะ
อย่างยากอะไร
อยู่เป็น
จะใส่หยังเนี่ยข่อยมักคือรสชาติแบบนี้แหละ
เอา
ใช่เลยเอ่ยวันเด้อ
น้ำตาล เกลือไปแล้ว
เออ
เป็นนัวทำนะ
ได้ไหมเลย ยางเบิ่นเลย
เออ
ก็เออไม่ใช่แบบ
เออยางไว้ไหมเอิ่นซุกเอิ่นอันนั้น เอิ่นอันนำทุ่งหามันเนี่ย หลายๆคนมันยังแสบ
จับไปใหม่เนาะ
บ๊อบบี้ปีใหม่ให้เห็นหมาอยู่
เออบ๊อบบี้อีก
เอิ่นเลยเอามาเลย
บ๊อบบี้ก็มา
ถ้าบ๊อบบี้ก็เห็นหมาบางเพจลง
มากินซัวขี้เหลาเด้อ
มามามา
เอิ้นอีปีอีบ๊อบเนี่ย ดกคนไก่
มาพี่ก่อนมากินก่อน
เฮ็ดไก่อีกเนาะ มามามา
มากินก่อนนี่ ตักดู
แซ่บ
ถ้ามันสวมแซ่บกว่านี้ อันนี้มันบ่มีขอบเบื่อดำ
จะหน่อยทีมงานมาเนาะจะหน่อยอัน ทาเบิ่ง
แสบแห้ง
ทาบ๊อบบี้ชาวปีใหม่
แสบแห้ง
อืม
แม่ชาวบ้านเด้อ อะไรเห็นเนี่ย
เฮ็ดอันนั้นกับบะสุ
เห็ดไก่
มะเขือกับบ่มี
เสียดอบเอาเฟืองอะไร
อืม
คอยได้มักเดือหั่นใส่คัก
เออหมกเดือหัวบัวขาดหลายอย่างนะ
มักเดือหน่อยยำเบ้าขวบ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 
มะกะทินนำอีกเขาใส่หลายๆมัน
เออ
เด้มันกระถิน
จะแซ่บ
เอา
อืม
อ้าว
หอม
อร่อย
คือว่าไปเอาหมักกันหนาอยู่สวนหน่อย
มักเดือมีบ่
มันยังมะกรูบ่
สบายดีพี่น้อง
มะเขือ
สวัสดีสาวปีใหม่
มายัง
หมักหุ่ง
มะฮุง
เด้มักหุ่ง
เออ
โอ้มะฮุงเด้อมะฮุงเพิ่มจับ
แล้ว
หมูหุ่งหอมมาแซ่บ มาแซ่บเท่าหุ่งดิบ
เฮ้ย สิบังก่อน
บ๊อบบี้ได้จ้ะ
คุณน้อง
อืม
บ๊อบบี้อยู่
หมักถั่วก็มีอยู่สวนกำลังเป็นหน่อยหนึ่ง
สะพายพวก
หืม
บ่บีบมาแล้ว
มันมากเลย
เอามาเลย
เอิ้นเบิ่งไฟหมอเขามาเด้อพี่น้อง
อ๋อ
ไผนี่สัวน้องรัดบ่นี่
มันกินได้อยู่ป่ะ
มาชิมเบิ่ง
จะบังลูกเจ้า
อ่า <laughs> มันจะแม่ยังพบอ่ะ
ไฟใหม่
ไฟใหม่
ไฟใหม่ด้วยค่ะ
สงสัยตอนหูเพื่องเขาไป
<laughs> พ่อข่อยกับบุมไปป่ะ
บ่
โอ้ย
นี่จะยังแม่นเบิ่งแหละอันนี้นี่นี่
ปี มันกูดมันอันนั้นมันไผ่ใหม่ใหม่สี่
เอ
เนี่ยเบิ่งนี่
ข้างนี่เบิ้ง
อ มันคือ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ติดกระบาบมันเฮ้ยผู้เพื่องแล้วแลนนี่บ่ท่าน
เออ
ขอกันยังอันนี้มินขี้อยู่นี่นี่นี่น้ำมันนี่
แม่เหรอ
ใส่บัตรหนึ่ง
เป็นผิวหาย แต่อีตัวนะ
มันเป็น signature
เออวันไหนมันกระโปรง
เออ
พอดีแต่บ่ต้องไปดัดผมนะ
เออฉันอยากรัดผมยิกผมหยังนี่เฮานี่
ดัดเลย
เสียเงินไล่ได้เนาะ
จังซี่ นี่เสียเงินได้นะ
เดี๋ยวนี้บ่ต้องเสียเงิน มาหาบ่าวน้อย
มันก็เป็นแฟชั่นเลยละข้างหนึ่ง
และเดือดไฟธรรมศาสตร์เนาะ
เสียดายอันนั้นขี้เหลามันผสมเนาะ
ไฟต้มเหลา
ได้ไปเอาอยู่อัน เลือดไม่กล้า
เราต้มเหลาเนาะ แซ่บอีหลีขี้เหลา
ถ้ามันสมกว่านี้มันแซ่บ เนียมบ่สม
คันมีหมักเดือเนาะ
อืม
หมักเดือกกบะจอย
ถ้ามัก
เออจะมามักเดือเนาะ
เดือแล้ว ถ้าไม่มักเดือครับ
แล้วก็มักหักบัวอันนั้นใหญ่ๆนะ
หืม
ใส่หักบัวอันนั้นมัน
หักบัวใส่ได้บ่
ได้แซ่บ
อืม
หักบัวอะไรกับกระถินอ่อน
อืม
ใช่ใช่
หนาวอีหลีพี่น้องอยู่บ้านลมลม สองมื้อละ ลมแห้ง
แห้งขึ้นมามื้อเนาะ
อืม
มื้อนี้คือว่าแห้งๆกว่าวัน
อืม
ตอนลองเพจนี่ป๊า อันนี้ได้ไข่แหน่จังหน่อย
เริ่มค่ำเนี่ย
มันสิฮอดเดือนเหมือดเด้
อืม
มัน จักหน่อยก็เบิดเดือนแจ้งแล้วนี่
มันก็สิล่มหนาวไปในนี่แหละ พูดแล้วเพื่อชีวิต มือแห้งมือคอยมือคอยมือแห้งอยู่นี่แหละ
หนาวอีดิ
หนาว
โอ้ย
นี่แหละ
เขาเรียกว่ามีแนวอาบน้ำเนาะ
แล้วเวียกแล้วก็ เผาอาบแต่เว้น ใครอยู่อยู่นี่มีอันเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นเนาะ
ใครจะมีเครื่องทำน้ำ คันแม่นบ่มีก็คือสิได้อุ่นน้ำอาบ
ต้มแล้วแหละ คืองอเมื่อบานนี้นะ ใครแต่ว่าน้ำบาดาลน่ะมันโกมแล้วมันอุ่นเนาะ
แม่น น้ำบาดาลหาคันเฮาคันยามน้ำ <coughs> ยามมันหนาวๆเนาะเปิดขึ้นมาใหม่ๆหั้นก็อุ่นนะ
อืม อุ่นอุ่น คันเป็นน้ำประปานี่โอ้ย บ่รอด เทิงหันบ่
ฝ่าฝ่าเด้อหมดต้องเบื่อ
พี่น้องหลังจากกินขี้เหล้าแล้วมาแวะเบิ่ง อันท่าน CEO เพิ่นเฮ็ดไก่อบฟางพี่น้อง
ไก่อบฟางไก่อบฟางเด้ออย่าฝ่าเด้อ
มันบ่คู่ลงอันนั้นบ่สุก
ออกไอแสงมันหอนนะฮะ
มันสิใหม่
ไปยังแต่ควบคุมแบบ
ทั้งหัว
บักดัดว่า
หอม
จะเห็นเลยสุกทรงผมบักดัดนี่ เห็นแล้วบ่
อืม
อันนี้มาเบิ่งทำไมนี่
เป็นยังไง
ไฟถูก
ไพ่ตูด
อะ แน่นบ่
อ้า
ตอนไหน
ใบใหม่เรื่องแน่นี่
เออ
ไอ้กระโปรง
เออถือผ้าถือผ้า ใส่เฟือง ถือผ้าถือผ้าเขาทายหูไปกัน ถือผ้าเด้อ
เก้าจากกระไทยตอนนั้นเด้สุกตอนฮุบเฟืองเขาไปเห็ด
ตีจะตีนจ้ะเออ
ใช่หัวของร้านนี้
ไก่อบเฟืองหั่นเด้
เออ
ไก่อบเฟือง
เออเอาใส่บ้างอัน
ถ้าข่อยอยากกินไก่อบเฟือง
เออ
เออใส่ใส่
นี่ว่าขอเอาใส่ติ
เออใส่เลยใส่รถใส่รถ
ที่ว่าขออาศัยสิ
เออถ่ายตอนมันใจได้ตอนมันใจ
ใส่รถเออใส่รถ
ใช่แต่จากกะตีแลนบ่บิดเด้อบัดนี้
กลมกลม แลนมาแลนมาสุรัตน์มึงแลนผ่านมาทางนี้แล้วแทนมาทางแทนไปเบื้องไหนก็แลนมาทางนี้
มันประมาณกันพูด
อีหยัง
เดี๋ยว
อีหยัง ฮือหัวสุนัน
เดี๋ยวเด้ออย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าอย่าฝ่า
นี่ หัวยองเบิด
ป้าพี่น้องเอ้ย
กว่าจะได้กินไก่อบเฟือง
กว่าสิได้กินไก่อบเฟืองโอ้ยโซลัดใส่พี่หนาวมากันพี่หนาวมากัน อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อ
ไปละครั้งหนึ่ง
ไฟไหมหัวหนุ่มโซลัด อ้ายจะมันเป็นอะไรนี่
นี่แหละบ่ต้องเข้าหานะ
เอาล่ามไปล่ามไป
เอาใส่อันเอาใส่
เสียเงิน
โอ้ลาบเลยลาบ
ตัดหัวโหลนเลยกระบอกเนาะ
เหยียบแน่ เหยียบแน่ฮะ
ตอนนี้เขาก็ใส่ใส่ใส่ที่ละหน่อย
เออป้าใหม่
มันบ่แห้งหลายมันอันนี้ได้
โอ้โอ้โอ้
แต่ทั้งเทิงน้ำนะ บายบายออกครับ หัวจะสิเบิด
พูดแบบไรกะ เบิ่งอยากไปเบิ่งอัน เด็กน้อยสองตัวอันนี้ก่อนคน เป็นตาแพงแฮง ยามหนาวนะยามแล้ง หน้าหนาวว่าน้อยเพิ่นก็ อันนั้นจูดหน้าอยู่ สบายดีผู้บ่าวผู้สาวนี่ สบายดีพ่อป้าแม่ลูกนี่ไหม
สบายดีป่ะเด้อ
เอ อ นี่ก็มาอยู่กับน้องสายป่านเอ้าว่าอดเด้ว่าอดสบายดีได้ไหม
โอ้ย
ป้าลุง
ลุง
อู้ยจะไปเป็นตาแพงอ้ายกับน้องเอื้อยกับน้องเพิ่น จะมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ ฮะ มานั่งดินบ่
มาเล่นน่ะ มานั่งเล่นอยู่ทางหน้าเดี๋ยวเลิกงานมา
เออ เออจะมานั่งดินอยู่ทางหน้า จะระวังแมงมดกัดเด้อมันมีมดเด้อเห็นบ่มดแดงอยู่นี่เห็นบ่ฮะ
เห็นไหม
ไว้หมดระวังมดกัดเด้อ
ไปนั่งมาไหนปะ
เออ
สบายดีเด้อพี่น้องว่ากินขี้เหล้าขี้มือระดับ
อันนี้ยัง
แม่นสบอกน้อยๆได้เฮ็ดค่ะ
ขอยก็บ้าอยู่แซ่บกูขี้
เป็นว่าเรื่องนะครับเลย
พักเวลาเทศแซ่บ
สรุป
มึงน้อยเห็ดเลย
ก็ขี่ กินเหรอ
เอาแบบบ่วงมันกินไหม
มึงมาต้องกินดอก
กระดาษแบบบ่วงมาสองอันสามอัน
เลยอะไรมาเลย
แซ่บกลมกล่อง
ของกูเนี่ยนะ
เราไปเคยกินนะพี่น้องกีซ่าเนาะ ทางไทยเพิ่นกีซ่าบอกเป็น
นะพี่
กินเหล้าคือกัน
ยังกล่องแนมหนากูอย่างหนากูเดือมเนาะหนามึงก็บ่เดือม เอาบ่
เสียงเบิ่งคอมเมนต์นำ
โอ้มาคงจุกบนนี่นะ
กินนะ
อืม
อืมแบบนั้นเลยครับ
เฮ็ดขายได้อยู่บ่เนี่ย
อืมแบบนี้จะได้บ่ได้ใส่หมองเรือ
ไปเอาอยู่ไสหมักเดือ
หมักตัวแห้อยู่กกอียากับนี้อีก
บ่ฮู้เนาะ
อันนั้นยังวะ
บ่ฮู้ว่ามันนี่ หมักดัดเขาหลอบซองบ่ดัด
หักแบบหวาน
มันบ่ส้มก็ยังวะ
เดี๋ยวตอนนั้นกินเดี๋ยวเราจะกินเดี๋ยว
มันใช่ครับ ที่ถือก่อน
จะเห็นคอยคอยกับที่อดี
กินโตงอีกแล้ว
อีห่าแล้วกินตรงโอ้ยอีห่า
ผมสู้กินโตง
ผมไม่ได้โต้
เสียดายเหงื่อมันบ่หลายเนาะ
โอ้ย
จ้ะไปบ้านมาประท่านข้าวสำเบิดเลยนี่
กินหอดนะ แบบนี้แค่นี้ยาตาย อีปานสุกกู
ออกคือไปฮะ
สมัคร สมัครวะ
แซ่บ อย่ามึงห้องยังแซ่บ
รู้ขนาดหาไก่หน่อยมาเห็ดแล้วไก่อบเฟือง
เออว่าเครื่องกองมีก่อน จันมีก็พอดีคือ พอดีแล้ว
มันอยากหนามัน
ไก่โอ้เฟืองเพิ่นก็เบิดพี่น้องเกี่ยง ทำมา
ไปสอนปรุงแน่เลย
เอ้ยอยู่เกี่ยว
อันนั้นมี
เวลาไปอยู่วะ
ตา
ไปกูไป
แต่กลางคืนนี่นะ
กูไปซื้อหมออยู่เถอะ
เออพอสิ
แน่
เก็บกุ้งเด้อสะ
ไปเอาหนาทีนไปซื้อหมออยู่เถอะ
เจ้าถือหมอผมเป็นคนเก็บจ้ะ
โอ้ยบ่วงผู้ใด
ปิ้งสามารถแยกอยู่น้องกันนะคะ
น้องที่ใช้สอนน้ำเซ่
อ๋อเหรอแล้ว ยันใส่ตกหนามเฮ้ย โมเฮงดอยหนามบ่เป็น ดอกสุดท้ายพี่น้องที่ดาวกัน
มาซอยใส่ ซอยซื้อกิน กูหาอิ่มแล้ว
บ่เห็นมักถั่วในตู้ไว้ว่ามามีมักถั่วในตู้
เออถั่วเหลือน้อยเดียวก็ไม่ซอยใส่กี่เหลาพอดีนะ
อืม
ยากอยู่ได้หน่อยนึง
อ๋อ มันก็แซ่บเลยได้มักถั่ว ไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
ที่สองเถื่อเลย
หนาวเกิน